สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลล์ตู่นะครับที่อุตสาหการขายอีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาบางกระทงนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้ามาดูรถ Isuzu D-Max นะครับ 4 ประตู Hi-Lander 1.9 DDI Blue Power นะครับ ตัวนี้รุ่นเกรด Z นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามีอะไร ส่วนกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ2ชิ้นนะครับผมพร้อมโลโก้ Isuzu นะครับแล้วก็จะเป็นสีดำเงาด้านในครับเพื่อความสปอร์ตหรูขึ้นมาครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้า Bi-LED นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้ส่องสว่างในเวลากลางวันและเป็นไฟหรี่ในกลางคืนนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เป็นหลอด LED นะครับให้แสงสว่างเป็นสีขาวนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม สำหรับก้านปัดน้ำฝนนะครับ รุ่นเกรด Z ตัวนี้ครับจะพิเศษสุดเลยตรงนี้ที่ว่าเป็นก้านปัดน้ำฝนแบบ built-in ครับผมมาในส่วนของล้อนะครับผมที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ อยากทราบว่าขนาดล้อขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ก็มาในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 265/60 นะครับ ขอบ 18 นะครับผม ยางที่ให้มาจะเป็น Bridgestone นะครับผม ตัวนี้จะล้อแม็กจะเป็นสีเงินนะฮะตัวนี้ มือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมทั้ง 4 ประตูนะครับ พร้อมกับมือเปิดฝาท้ายนะครับผม ส่วนกันชนท้ายนะครับ จะเป็นกันชนท้าย 2 สเต็ปนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ ขึ้นลงสะดวกมากครับ มาพบกับกล้องมองหลังนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ ให้ความชัดละเอียดมากครับผม สำหรับภายนอกนะครับเราก็ชมกันมาทั้งรอบคันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายในกันได้เลย ภายในรุ่นนี้นะครับเกรด Z นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้มี multifunction ก็คือมี cruise control นะครับ ตัวนี้ให้มาพร้อมเลย พร้อมกับตัวหัวเกียร์นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้ พร้อมสีนะครับ piano black รอบด้านข้างนะครับทำให้ดูหรูหราและสปอร์ตมากขึ้น พร้อมหน้าจอขนาดนะครับ 7 นิ้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับ ทั้งภายนอกทั้งภายในนะครับผม รุ่นนี้นะครับเรามีให้เลือก 5 สีนะครับ มีตั้งแต่สีดำสีเทา สีเงินนะครับ แล้วก็สีส้มและอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวมุกนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 917,000 บาทนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ขับฟรี 90 วันนะครับผม หรือดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นะครับ รับวันนี้นะครับ